สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสร้างหมาง ก็วันนี้ผมจะพามาโม้อะไรเนาะเนื่องจากผมเนี่ยเข้าไปในพวก ในกลุ่มเนาะในกลุ่มในอะไรนี่แหละ ในโลกโซเชียลเขาพูดอย่างนั้นเนาะ ก็ไปเจอนะครับคลิปหนึ่งเนาะที่ เป็นช่างนะครับเป็นช่างเขาเปิดอู่ซ่อมรถอยู่เขาบอกว่า มีรถคันหนึ่งนะครับที่เจ้าของรถเนี่ยใช้วิธีพิสดารนะครับในการสตาร์ทเครื่องยนต์ <laughs> การสตาร์ทเครื่องยนต์นะในโลกใบนี้เนี่ยที่มีเครื่องยนต์ใช้งานนะครับก็มีหลากหลายวิธีนะครับสตาร์ทมือสตาร์ทมือด้วยใช้ระบบไฟฟ้านะครับสตาร์ทด้วยเสียงเนาะ สตาร์ทด้วยอะไรต่างๆ นานาก็มีเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบนะฮะหนึ่งในนั้นที่นิยมที่สุดเลยก็คือการใช้ระบบไฟฟ้านะครับโดยใช้เขาเรียกว่ามอเตอร์สตาร์ทนั่นเองนะฮะหรือใช้แบตเตอรี่นั่นแหละเนาะแต่เจ้าของรถคันนั้นเนี่ยเขาก็พิเรนนะฮะเขาบอกว่าไปดูคลิปใน YouTube เขาบอกว่าสามารถที่จะเอาตู้เชื่อมนะตู้เชื่อมไฟฟ้านี่แหละตู้เชื่อมโลหะเราเนี่ยไปต่อเข้ากับระบบสตาร์ทของเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็สามารถสตาร์ท รถยนต์นะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับของรถยนต์เนี่ยให้ทำงานได้นะครับผมปรากฏว่าก็ เจ๊งกระบงนะฮะเจ๊งกระบงเขาบอกว่าอยู่ใน YouTube เขายังทำได้เลย <laughs> ประมาณนั้นแหละนะฮะพอมาทำเองนะฮะก็ ปรากฏว่าพังนะครับก็ทางร้านอู่เนาะทางอู่ซ่อมรถเขาก็ประเมินค่าเสียหายเบื้องต้นก็ประมาณ 50,000 บาท 50,000 บาทไทยนะครับเพราะว่าเป็นคลิปของคนไทยเนาะ ก็จุกนะครับแค่เบื้องต้นนะฮะส่วนภายในนั้นไม่รู้ว่าอะไรจะเสียหายบ้างเนาะอันนี้ก็ค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดไปแล้วเจอไปประมาณนั้นแหละแล้วทีนี้เนี่ยพูดถึงการสตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้าเนาะ ระบบไฟฟ้าที่นิยมส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้เนาะ เคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้สตาร์ทตรงไหนก็ได้ประมาณนั้นแหละเนาะเราเป็นวิธีที่สะดวก คล่องตัวนิดนึงเนาะเหมาะสำหรับที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ขนาดกลางนะครับไปถึงขนาดใหญ่ก็ได้เนาะ แล้วทีนี้เนี่ยบางคนไปเห็น เขาสตาร์ทแบบตู้เขาเรียกว่าตู้นะแบบสตาร์ทแบบตู้เขาคิดว่าเป็นตู้เชื่อมเพราะว่าหน้าตาของเขาคล้ายๆกับตู้เชื่อมใช่ไหมล่ะทีนี้ที่ shop ผมเนี่ยเขาก็มีนะครับตู้ชนิดหนึ่งแหละที่เรียกว่าตู้สตาร์ทนะครับผมหน้าตาของเขาก็คล้ายกับตู้เชื่อมนะฮะแต่อย่าทึกทักไปเองนะว่ามันเป็นตู้เชื่อมความจริงมันไม่ใช่มันคือตู้สตาร์ทนะครับที่ถูกสร้างมาใช้งานนะเพื่อทดแทน ปัญหาจุกจิกของแบตเตอรี่นะของแบตเตอรี่เนาะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเป็นช่างยนต์นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าไฟ 12 ไฟ 24 เนาะในการสตาร์ทนู่นนี่นั่นสตาร์ทไม่ติดก็ต้องวิ่งเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จนะชาร์จเสร็จก็ต้องมานั่งคอยแบตเตอรี่ไฟให้ ไฟนะครับในแบตเตอรี่ให้มันเต็มนะแล้วก็จะ มาสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งในการทดสอบในการเดินเครื่องนะในการสตาร์ทเครื่องครั้งแรกหลังจาก overhaul เนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับต้องไล่น้ำมันต้องเช็คนู่นนี่นั่นเนาะปัญหามันจุกจิกนะฮะเกี่ยวกับแบตเตอรี่อย่างเวิร์กช็อปผมเนี่ยก็ตัดปัญหาไปก็คือเอาตู้สตาร์ทมาลงนะฮะตู้สตาร์ทมาลงคือเอามาใช้งานนั่นแหละและหน้าตาของเขาก็เหมือนนะก็เหมือนกับตู้เชื่อม <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับมันจะพาไปดูว่าหน้าตามันจะคล้ายกันยังไงบางคนไม่รู้นะครับไม่รู้พอมาเห็นก็อาจจะทึกทักไปเองว่ามันคือตู้เชื่อมแต่ความจริงมันไม่ใช่อ่ะตามมาดูนะครับ อ่ะและแล้วก็เดินทางมาถึงนะฮะตู้ที่ผมว่านะครับตู้หนึ่งเป็นตู้สตาร์ทอีกตู้หนึ่งเป็นตู้เชื่อมนะอยากจะให้ FC นะครับหรือท่านผู้ชมเนี่ยลองพิจารณาใคร่ครวญดูนะครับว่าตู้ไหนเป็นตู้เชื่อมตู้ไหนเป็นตู้สตาร์ทนะ <laughs> หมดเวลาเนาะ ตู้นี้นะฮะตู้นี้ที่มีพังงาหรือพวงมาลัยหมุนเจ้าตัวนี้เป็นตู้เชื่อมนะเจ้าตัวนี้เป็นตู้สตาร์ท ลักษณะหน้าตานะครับของเขาก็จะคล้ายๆกัน ในระบบไฟฟ้าเนาะมันจะมีแอมป์มีโวลต์มีเฮิร์ตซ์นะฮะมีตัวเลขอะไรเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งในข้อปฏิบัติแล้วมันใช้ในการทดแทนกันไม่ได้นะฮะแต่แบตเตอรี่เนี่ยหลายๆลูกรวมกันสามารถที่จะเชื่อมโลหะได้ก็เพราะว่าพี่ๆนะครับในชมรมออฟโรดเขาก็เคยทำกันเนาะเอาแบตเตอรี่นะครับมาต่อหลายๆลูกแล้วก็เอามาทำเป็นการเชื่อมโลหะนะครับทำได้เนาะแต่จะเอาตู้เชื่อมเนี่ยมาพ่วงกับระบบสตาร์ทของรถยนต์เนี่ยอันนี้ก็คงจะเป็นไปได้ยากนะผมไม่ได้พูดนะว่าทำไม่ได้นะครับแต่ผมก็พูดว่าทำได้ยากนะทำได้ยากโดยเฉพาะระบบรถยนต์เนาะเครื่องยนต์สมัยใหม่นะครับที่เต็มไปด้วยระบบ ไฟฟ้าระบบ electronic control มากมายนะฮะส่วนเจ้าตัวนี้แน่นอนนะครับเป็นตู้สตาร์ทนะครับ ตู้สตาร์ทเนาะสามารถทำงานได้ทั้งไฟ 12 แล้วก็ไฟ 24 นะฮะแล้วก็จะมีสะพานไฟนะ control เดี๋ยวผมจะพาใช้งานเจ้าตัวนี้นะสะพานไฟมี low กับ high นะข้างล่างคือ low ข้างบนคือ high นะในกรณีที่เราใช้ไฟ 12 โวลต์นะไฟ 12 โวลต์เครื่องไม่ใหญ่มากเครื่องเล็กๆนะฮะเครื่องยนต์4สูบเครื่องปั๊มน้ำเนาะเครื่อง ที่มีแรงม้าไม่สูงประมาณนั้นเราก็จะใช้ 12 โวลต์นะฮะ low นะ12 โวลต์ low ถ้าจะเป็นเครื่อง 6 สูบนะเครื่องใหญ่ๆมาหน่อยนะเครื่องรถบรรทุกก็จะใช้ 12 โวลต์แล้วก็ไปที่ high นะไปที่ high เนาะส่วนถ้าเราจะใช้ไฟ 24 เนาะเจ้าตัวนี้ก็จะมีบอกนะ อันนี้ 12 เนาะ12 พ่วงกันตัวนี้ใช้ไฟ 12 อยู่แต่จะขึ้นเป็นไฟ 24 ก็ปลดนะปลดเจ้าตัวนี้ออกนะเป็นแผ่นทองแดงนะแผ่นทองแดงปลดออกเอาขึ้นมาอยู่ข้างบนนะก็จะเป็นไฟ 24ใช้ low ใช้ high เหมือนกันเนาะถ้าเป็นเครื่องขนาดเล็กนะฮะใช้ไฟ 24 ก็จะเป็นใช้ low นะแล้วก็ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟ 24 เนาะ ขนาดใหญ่ก็จะใช้ high ประมาณนั้น <laughs> แค่นี้แหละนะการใช้งานนะมันสามารถลากยาวได้นะครับโดยไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่ ไฟหมดประมาณนั้นแหละเนาะสตาร์ทกันแบบ ไดมอเตอร์สตาร์ทนี่ไหม้ไปเลย <laughs> เจ้าตัวนี้เนาะ อ่ะก็เอามาฝากกันนะเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะบางคนเดินผ่านอู่ซ่อมรถเห็นเขาใช้ตู้สตาร์ทนะฮะก็ทึกทักไปเองว่าเขาใช้ตู้เชื่อมนะในการสตาร์ท ก็เอาไปลองทำดูประมาณนั้นก็ปรากฏว่าพังนะ ก็อย่าหาลองอย่าหาทำเด้อนะก่อนที่จะทำอะไรที่มันแปลกๆนะแหวกแนวไปจากชาวบ้าน ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลเนาะให้มันครบถ้วนกระบวนความก่อนเด้อเนาะแค่นี้แหละ <laughs> วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะสวัสดีครับ